สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Red Bike and Red Super Bike กันอีกเช่นเคยครับผม ในของคอลัมน์นี้เราจัดตัวที่แรงหรูเหนือระดับ อ่า เป็น Yamaha NMAX รถของที่ผ่านการ Modify จากทางโก๋ต๋องพระราม ห้า ครับ ออปชั่นเนี่ยมีมาเพียบเลย ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกัน จะมีอะไรบ้างมาชมกันเลยสำหรับปั๊มลอยเลือกใช้เป็น Brembo Racing สิบห้า อาร์ ซี เอส การเบรกแบบพับได้ มาพร้อมกระปุกน้ำมันเบรก Brembo ทางส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นคาลิปเปอร์ Brembo Racing สองรูปสูบ อ่า หรือที่รู้จักกันในชื่อของด้วงนะครับผม มากันที่ช็อคอัพหลังเนี่ยเป็นแต่งสไตล์สปอร์ตของสไตล์ของนายตอนนะครับผม แล้วก็ถัดมาที่ล้อ เลือกใช้เป็นของโมลาสเปนสีน้ำเงิน ประกับคันเร่งเลือกใช้เป็นของ Active ก็คอท่อเนี่ยเลือกใช้เป็นงานไทเทเนียม อ่า อันนี้เป็นแค่อะไหล่ส่วนเด็ดๆที่เราจัดมาให้รับชมกันครับผม ขอบคุณครับ